เป็นแถวเป็นคู่ จัดแถวไปในโจนะคะเด้อทางนี้ก็สิน้ำพวกนี้เพิ่นสิน้ำไป ทางนี้ก็สิพวกนี้สิน้ำไปใช่ไหมค่ะ ไปนอน หัวจันมาไปแล้วหมดมาหาไปน้ำคนเดียว ให้คู่ก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ว่า ได้ มาเป็นเจ้าภาพหลักในการมาสร้างศาสนสถานอันสำคัญ
ทีมเฮานี่หมู่ใดครับ ฮะ หมู่หกบ้านใดเหรอ อ๋อน้องยาป้องอ๋อครับผม
โทษพี่โทษกองไม่ได้รับมาเป็น
ครับผม